สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านและที่ดินในราคาสุดคุ้มนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งไร่ ยี่สิบห้า ตารางวาค่ะทุกท่าน บ้านสองชั้นนะคะ มีระเบียงชั้นบนด้วยค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต พื้นที่กว้างๆ ราคาถูกๆเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ อยู่ใกล้ตลาด ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ ซี เจ ห่างจากวัดท่าชัยเพียง สี่ร้อย เมตรนะคะ บ้านและที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหัวโพ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายเข้าชมพื้นที่ด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ JK โนเพียงแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้นนะคะ ส่วนรายละเอียดและเบอร์ติดต่อเราจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ